สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับของฟรีนั่นก็คือหูฟังสีเงินที่เป็นของ Google นั่นเองบอกเลยว่าสวยมากๆฟรีชิ้นนี้นะคะเขาแจกเพียงแค่
ของ
สี่หมื่น ชิ้นเท่านั้น และจำกัดจำนวนนะคะ วันละ หมื่น ชิ้นตอนเช้าน้องๆทำไม่ได้แล้วของหมดนะคะ
หัก
สามารถมารับได้อีกทีตอนเวลาห้าทุ่มนั่นเองเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้องทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้า map มาแล้วนะคะ ให้น้องๆทำการกดปุ่มสีเขียวเน็กเน็กเน็กไปเรื่อยๆนะคะและ ยู จี ซี เนี่ยน้องๆจะต้องได้นะคะ คือก้อนหินที่เป็น ruby นะคะ สีแดงกับสีฟ้านั่นเองค่ะ ที่น้องถึงจะสามารถแลก ยู จี ซี ได้ เมื่อน้องวิ่งมาถึงตรง obby ตรงนี้แล้วนะคะ มันจะมีเวลากำหนดอยู่แล้วนะคะน้องๆจากนั้นเนี่ยหากประตูมันเปิดแล้วน้องสามารถเข้าไปเล่น obby ได้เลย ซึ่งน้องๆเนี่ยเห็นไหมคะว่าด้านบนเนี่ยตอนนี้น้องๆเนี่ยจะมีเหรียญอยู่แค่ศูนย์เหรียญ rank สีฟ้านะคะน้องๆจะต้องไต่
จะเป็น
rank ของตัวเองนะคะ เก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะคะให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเพื่อตัวเองเนี่ยจะไปถึง rank เขียวนั่นเอง ซึ่งเพียงการแค่น้องๆเนี่ยเล่น obby แบบนี้แล้วก็เก็บเหรียญไปเรื่อยนะคะจนน้องๆเนี่ยถึงชั้นบนสุดนั่นเองพอน้องๆนะคะถึงชั้นบนสุดแล้วนะคะน้องๆจะได้มาคือ
และ
ห้าสิบ เหรียญนั่นเองทุกครั้งที่น้องๆเนี่ยถึงชั้นบนสุดไม่ว่าจะกี่ครั้งนะคะน้องๆจะได้มา
ทุก
ห้าสิบ เหรียญซึ่งน้องๆจะต้องปลด rank นะคะให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญก่อนน้องๆถึงสามารถไป rank เขียวได้นั่นเองค่ะ มันจะมีเวลาที่ obby จบด้วยนะคะ จากนั้นน้องๆก็เข้ามาเล่นใหม่นะคะ จนกว่าตัวเองเนี่ยจะเปลี่ยน rank เป็น rank เขียวตามพี่แป้งชมด้านบนเลยค่ะพอเราเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
rank เขียวเนี่ยค่ะน้องๆมันจะมีเส้นทางที่มันต่างจาก rank สีฟ้านะคะ คือทางเส้นสีเขียวเนี่ยมันจะไปได้ง่ายกว่าและเหรียญมันก็จะเยอะกว่านั่นเอง มันจะมีทางที่น้องไปได้ค่ะ ซึ่งน้องๆยังต้องเล่นไปเรื่อยๆนะคะ จนน้องๆเนี่ยมาถึงจุดเส้นชัยนะคะเพื่อเอา ห้าสิบ เหรียญพอเราเนี่ย
เพราะ
rank สีเขียวแล้วปั๊บน้องๆจะต้องไป rank สีแดงต่อให้ได้ ซึ่ง rank สีแดงเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมด สามร้อย เหรียญค่ะน้องนะคะปลด
เมื่อ
rank ruby สีแดงแล้วปั๊บนะคะ ให้น้องๆเนี่ยมาด้านหน้านะคะ ที่น้องเนี่ยเกิดตอนแรกเลยจะให้น้องเนี่ยชวนเพื่อนใน map นะคะ หรือเพื่อนน้องๆหนึ่งคนเนี่ยเข้าประตูนี้มาค่ะ เราต้องไปเล่น quest อีก quest หนึ่งเพื่อเอาเหรียญสีฟ้าอีกอันหนึ่งมาแลกของฟรี ให้เดินมาที่ประตูนี้ได้เลยนะคะ
ให้
แล้วน้องทำการเข้าไปได้เลยค่ะ ซึ่งน้องๆไม่จำเป็นต้องจับคู่กับเพื่อนแต่ให้เพื่อนๆของน้องๆเนี่ยเล่นกับน้องๆไปนะคะ แล้วผ่านด่านให้ได้ ซึ่งเรานะคะจะต้องเก็บเหรียญในด่านนี้นะคะ ทั้งหมด เจ็ด เหรียญน้องจะเห็นเหรียญสีทองที่มันอยู่ใน map อยู่แล้วนะคะกดปุ่มนะคะให้เพื่อนกับเราเนี่ยข้ามไปด้วยกันได้นะคะน้องๆซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะเล่นเป็นๆอยู่แล้วเนาะว่ามันเล่นยังไงบ้างนะคะ
ผัดกัน
เพียงแค่เราเนี่ยเก็บเหรียญให้ครบเจ็ดเหรียญก็พอน้องๆมาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยพี่แป้งชมแนะนำว่าให้น้องเนี่ยเดินไปทางด้านขวามือนะคะ
พอ
มันจะง่ายกว่า จากนั้นก็กระโดดตามสีของตัวเองนะคะ ที่ตัวเองได้สีอะไรก็แล้วแต่สีแดงก็กระโดดแบบพี่แล้วก็ขึ้นบันไดสีแดงเมื่อน้องเล่นจบแล้วนะคะเราได้เหรียญเจ็ดทับเจ็ดนะคะ
ไป
มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้น้องกดปุ่มสีเขียวแล้วเขาจะ warp เรากลับไปที่ map เดิมนั่นเองให้น้องๆนะคะ
แล้ว
เดินมาที่หูฟังตามลูกศรได้เลยจ้ะจากนั้นน้องๆจะเห็นว่าของเนี่ยตอนนี้มันเหลือกี่ชิ้นนะคะหากน้องๆเนี่ยไม่สามารถกดของฟรีได้แล้วของเหลือคำว่าศูนย์ชิ้นให้น้องๆมากดใหม่ทีตอนห้าทุ่มนะสต็อกของถ้ามันยังเหลืออยู่ให้น้องกด
ที่จะ ส่วน
E ได้เลยน้องกด
ได้เลย
E แล้วย้ำย้ำย้ำไปแล้วมันไม่ขึ้นสักทีรอสักแป๊บก็ไม่ขึ้นให้น้องออก map เข้าใหม่นะคะแล้วน้องสามารถกดได้นะคะดูก่อนนะว่าของเนี่ยเหลือศูนย์ชิ้นหรือเปล่าหากมันยังเหลือสต็อกอยู่น้องสามารถกดได้เลยไม่เหลือก็มารับตอนห้าทุ่มอย่างที่แป้งชมบอกนั่นเอง
แต่ต้อง หาก